Zimba mi lascia fare carezza นะ นุ่มมากเลยซิมบ้า เจ้าซิมบ้า ขี้อ้อนจ้ะขี้อ้อนคุณนะ วันนี้มาเร็ววันนี้มา วันนี้มา มีหลายตัวจ้ะมีหลายตัวบุงเถาเปิงเปิงขาเพื่อนอะเพื่อนอะเพื่อนอะซิมบ้าให้โชคไหมให้โชคไหม ซิมบ้าจะให้โชคไหมให้โชคไหม อืมหน้าฟัดเชียว นะ แต่มีมีโลมาเพิ่นก็วิ่งหนีถ้ามีโลมาเพิ่นไม่ชอบมีโลแต่มีโลชอบแมวชอบเล่นกับแมวอ้วนตุปุจ้า ซิมบ้ามานะมานะ อ้วนตุปุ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 ฟินเลยสิฟินเลยสิเกาให้ฟินเลยสิฟินเลยนะ อืม เออเห็นนะเขาจะส่องหาตาตาอยู่ข้างบน จะเรียกหาตาไหนไหมตาเดเวจากโมเดเว ไหนจากโม เดเวจากโม ตาชื่อจากโม จากโม ซิมบ้า ป้า ti vada su come Giacomo fame come dire
Certo, eh.
ฮะ เขาจะมองบนเหรอตาอยู่ข้างบนเขาจะมองข้างบนแล้วก็เหมือนว่าเหมือนรอกินกับตาอยู่ แม่นจะอ้วนน่ารักดี คุณนะ ดูเท้าเขาสวยๆแม่
Su quella roba là.
น้องเขาแก่แล้วอายุเยอะแล้ว คุณนะ ซิมบาซิมบา ลูกชาย ซิมบา ซิมบา ลูกชายล่ะ
Bello che sei.
Sei brutto te. Saluta.
No, io non voglio.
เป็นหลานชายว่ะไป ไปนอนบ้านเพื่อนกลับมาหัวโล้นเลยให้หมู่ตัดผมให้ ไปลาทุกคนแล้วบ๊ายบายทุกคนฟิฟตี้ฟรีตัวอีหยังครับแมวจ้า ฟิฟตี้ทรีมื้อคืนเปิดเพลงจีฮอยให้คือบ่ฟัง หล่อมาก แอบตัดผมให้เพื่อนโกนหัวให้ตัดหัวให้ ตกใจเลยแม่ตอนกลางคืนตอนไปน่ะผมยาว กลับมาบ้านหัวร่อนจ้อนมาบอกไปทำอะไรมาเพื่อนตัดให้ เบิดคำสิเว้านำ แมวหล่อมากแม่ แมวไหนหล่อซิมบ้าเหรอซิมบ้าในตัวเมียจ้ะ ซิมบ้าตัวเมีย อันนี้
No, no, basta.
<laughs> เขาไม่อยากเข้ากล้อง
Lascia stare.
แมวหล่อมาก มิโช อืม <chuckles> ไว้ซิมบ้า ไว้ก้นหวาเลย อืม ในตานะจ้ากะโม นั่น <chuckles> เขาบอกว่า พอได้แล้ว อย่าถ่ายฉันลง ว่างี้ หลานชายชาลอ กระฟึดกระฟัด เขาไม่อยากออกกล้อง เขาไม่อยากเล่นนำ ไม่เหมือนซิมบ้า ซิมบ้าเล่นด้วยนะซิมบ้า ใช่ไหมซิมบ้า นี่ เดี๋ยวมีโร่ขึ้นบ้านถ้ามีโร่ได้กลิ่นแมวมีโร่เนี่ยกระโดดใส่เลยได้นี่แม่ เนี่ย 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 มาเฟียอีก เดินมาถูเอาแป๊บนี้ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ นะ นะ มึง แมวมันขี้อ่อนอีหลีนะ วะนะ มันอ่อนดูสิ <chuckles> เออ อ่อนน่ะ เอาอีหยังแมว มันมันเป็นหยังคืออ่อนแม่ แมวเป็นหยังคืออ่อนอ๋อมันอ่อนจริงๆนะ อืม นะ เอ้าหางก็ฟาดไปฟาดมา เอ้าคือเดินกลับไปกลับมาแบบนี้บัดนี้ ซิมบ้า จักว่าถือหยังแหน่จักบ้าหอบฟางอ่ะซิมบ้าซิมบ้าซิมบ้าอ่ะซิมบ้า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  ไปละ ไปแล้วนะซิมบ้าไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย